อันนี้ออกไหมลูกเลขนี้ออกไหม
ออก
เอาแล้ว
ออกเยอะไหมถูกเยอะไหมครับถูกเยอะไหม
จริงแยะ
ถูกเยอะ
ถูกเยอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งเคยให้ โชคกับคุณแม่มาก่อนแล้วงวดนี้มาบอกเราตรงๆว่าเลขนี้ออกแน่นอน อันนี้มาหาอาดิชื่ออะไรลูกชื่ออะไร มานี่
ผมชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
นะ
ผม
ที่โรงใหญ่
ฮะ
ชื่อทารา
ทาราใหญ่หรืออะไร เลขออกอะไร เลขออกตัวไหนมาจับลูกปิงปองให้หน่อยดิมา มานี่มานี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
2 ขวบครึ่ง
2 ขวบครึ่งเองเหรอ
ครับ
มานี่มานี่มานี่น้องทารา
5 เดือนไม่ถึง5 เดือน
มานี่ลูกมานี่ มาจับลูกปิงปองให้หน่อยเลขออกอะไรลูก
มาจับลูกปิงปองดิทาราครับทารา
มานี่เร็ว
ทาราทาราทาราครับ มานี่
<laughs>
คนนี้เขาให้หวยแม่นนะ
นั่นดิให้หวยแม่นงวดนี้
ใช่
งวดที่แล้วให้ถูกไหมนี่
งวดที่แล้วไม่ให้
เคยให้ถูกไหมเคยให้ถูกอยู่ใช่ไหม
เคย
โอ้แล้ว
มาเลย
ฉลามนะฉลามลูกฉลามไม่ลูกฉลาม ชื่อฉลามฉลาม ฉลามฉลาม
เราจะพู
ไป
ดเป็นตัวเลข
เอามาน้องทาราน้องทาราจับลูกน้องทาราจับลูกปิงปองให้หน่อยดูนู่นนู่น กล่องดำๆนะลูก
ไปจับลูกปิงปองดิ
จับหน่อยไปเอามาเอาไปเอามาลูกไปเอามาไปเอามาจับให้พ่อดิมา ยกมาเอาละ
จับมาลูกจับมา
จับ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 มา
จับให้ป๋าดิ
เอา
จับ
จับให้ป้าหน่อยจับให้ป้าหน่อย
จับให้ป๋า
หนูดีหนูดีให้น้องจับก่อน
เดี๋ยวให้น้องจับก่อนลูกให้น้องจับแป๊บนึง น้องหนูดีอ่านหนังสือออกยัง
เลขอะไรหนูดีอ่านดิ
อ่านยังไม่ออกเลยค่ะ
เดี๋ยวเอายังไม่ออกไม่เป็นไรจับได้
โอเค
เอาคนละลูก
พอแล้วลูกทาราพอแล้วเอาไปให้ป้าดูสิ
ไอ้หลามไหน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 อ่ะให้ป้าให้ป้า ไปดูหน่อยออกไหมลูกนี้ออกไหม ออกเอาเร็ว
ให้ป้า
มาแล้ว
27
ฮะ อู้สวย
สอง
ได้เลขอะไร
2เหมือนกัน
27เอานี่ก็ได้2
พอแล้วลูกพอแล้ว
ออกไหมลูก ออกไหมน้องธาราออกไหมลูก
ออก
ออก
ออกเอาแล้ว
ถูกไหมครับถูกไหม ถูกไหม
ถูกไหม
ให้ป้าเอาไปให้ป้าเก็บ
เอามาเยอะเกิน
ให้ป้าเก็บพอแล้ว
เอา
พอแล้วพอแล้ว
แค่นั้นแหละ
27เอา27มาดูหน่อยอันนี้นะครับน้องธาราจับได้เอาละเป็นเรื่องเล่นแล้วคันนี้ นี่ครับนี่ครับ72 72 72นั่นโดนด่าแล้ว นั่น72โอ้ยทำไมชัด
ไม่เทไม่เทครับ
72น้องธาราเคยให้ถูกมากี่งวดแล้วครับ
เคยให้ถูกอยู่นะ
เคยให้ถูกอยู่ใช่ไหม
ใช่
นะครับ น้องมาจากไหนครับนี่
จากอุบลครับ
จากอุบล จากอุบล
จากอุบลครับ
เดี๋ยว นี่น้องธารา น้องธาราลูก น้องธาราอันนี้ออกไหมลูกเลขนี้ออกไหม
ออก
เอาแล้ว
ออกเยอะไหมถูกเยอะไหมครับถูกเยอะไหม
จริงแยะ
ถูกเยอะ
ถูกเยอะ เมื่อกี้น้องจับได้2เหมือนกันเนาะ
มาลูกมาแม่เก็บ
2 2 7 2 2นะครับเด้อ
ไม่ได้
ไม่ได้
ของหนู
ของหนูเลยนะ ของปู่
ไป
อ่ะให้ปู่นะ
เอาคืนปู่ไป
ของปู่ของปู่
คืนปู่ไปคืนปู่ไป
ครับ ดูดิอย่าเล่นลูกวางโอเค
น้องชื่ออะไรนี่หนูดีป่ะ
หนูดี
น้องหนูดีลองจับให้ลุงหน่อยดิจับให้น้องหนูดีจับให้หน่อยสองตัว
จับหน่อยลูก
นี่ตัวนี้เลยตัว
จับดิ
ตัวไหนลูก
นี้เลยตัวนี้เลย
เอาลองดิ
ตัวนี้เลย
855
ตัวนี้เลย855ตัวนี้เลย
อ๋อน้องหนูดีจับทูบมาให้แม่จุดเหรอ
โอ้ยขอปูขอปู
855ใช่ไหม
855เลยค่ะ
อะไร
855
นี่ไฟนะเนี่
แม่จะบอก
งวดที่แล้วโชคดีนะนี่เนาะ
ยไฟนะ นี่ 72นะเนี่ยฮะ
หนูได้เยอะไหมงวด
อ๋องวดที่แล้ว
ไม่ได้แต่ว่าได้งวดอื่นบ่
เกือบทุกงวด
เกือบทุกงวดโอ้
แต่ว่างวดนี้ ไม่ได้มาที่นี่ไม่เคยมา
ไม่เคยมาโอ้ไม่เคยมาแต่ถูกหวยบ่อยมาก
ค่ะ
ถูกเลขบ่อยมากเลยครับเด้อ
ไปขอธูป ที่คำชะโนดบอกว่าถ้าถูกหวยจะมาหาปู่ที่นี่
อ๋อ
ก็เลยมา
ก็เลยนะครับได้โชคบ่อยอยู่
อ่ะกราบไหว้ขอปู่
สาธุ
เฮงๆเลย 855
ออกด้วย ออกไหม855ออกไหม
เห็นไหมนี่เลขทาราจับเห็นไหม
สาธุโอกาสเป็นด้วย <laughs> นั่นเป็นไง
หนูไปกราบปู่ก่อนเดี๋ยวเราจะ
นี่เป็นไงเป็นไง
ลาปู่
สาธุน้องหนูดีกับน้องทาราเดินทางมาจากอุบลกับพ่อกับแม่นะมาบอกเลขเด็ดให้เรานะแล้วถามว่าออกไหมออก มั่นใจมั่นใจ
ถึงตัว
ไปนั่งใกล้ๆกันได้เด้อพอเด้อ
อะไร
นู่นกับป้ายอยู่
ยังไง ไปดูกัน
ไปดูกัน <laughs> ไปดูกันไปดูกัน ส่วนเลขทูบนะส่วนเลขทูบได้
ไม่ใช่อะไร
855
วะ
พูดดีๆ อ๋อ มีว่า
855
ทีนี้ตรงเลยนะเนี่ย
ครับ
ฮาร่าอยากกินนะ
สวยสวย
เอา
เด็กน้อยเด็กน้อย
ทำไมแบบนี้วะ
ทำเลขทูบเลยเลขทูบนี่ เอามาจากที่นี่ไหมครับนี่โอ้แต่ว่า ถูกบ่อยนะครับบอกถูกบ่อยแต่ว่ามันมาเป็นครั้งแรก <laughs> ดื้อใหญ่เลย ซนซน
ป้าไม่เอากลับนะป้า ป้า
ว่าโอ้
ไม่ได้เอาผลไม้กลับนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาจารย์ก็มาเสสังนี่แหละครับ
ค่ะ
ให้อาจารย์มาจัดการครับผม
ด้วยนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์นอตตี้ลงมาก็เสให้หมดครับใครท่านใดที่ต้องการที่จะนำกลับไปทานเป็นผลไม้บูชาก็เสสังกลับได้เลยนะครับเด้อไม่เป็นไรครับได้ทุกอย่าง
เลย
นะครับ ครับ น้องดูดีเลขออกไหมลูก ออก <laughs> แน่นอนแน่นอนเอ้า ครอบครัวดงเฮง
มาลูกมา
ถูกจากน้องทาราหลายงวดเหมือนกันนะครับเด้อเคยบอกถูกด้วย กลับยังครับ
แล้ว
กลับแล้วโอ้โห
กลับแล้วครับ
เลขป้าป้าออกไหม เลขที่จับออกไหม
ไม่บอก
ไม่บอกตัดออกคลิปนี้ตัดออก อุ้ยจิงเหลนคิดแต่งู จิงเหลนจิงเหลนโอ้นี่ไม่ใช่รูงูบ่นี่ รูงูอยู่นี่บ่ มีรูอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ โพรงอะไรเนี่ย นี่โพรง งูบ่ ไม่เคยเห็นนะนี่เพิ่งเห็นนะนี่ โพรงโผล่แล้ว ต้องเอากล้องมาตั้งรอดินี่ <laughs> มีตัวอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่านี่ ตัวนี้โผล่มา เมื่อวานตอนที่เราถ่าย งูในตำหนักนะ เห็นพี่คนหนึ่งนะครับคอมเมนต์บอกว่า เห็นเลขโผล่ที่ต้นไม้ไม่รู้ต้นไหนเนาะ จะเป็นต้นนี้หรือเปล่า เป็นต้นนี้หรือต้นไหนเนาะแล้วเราลองส่องหาให้ดูหน่อยเด้อ เผื่อจะมีเลข ตรงเดิมหรือเปล่า ถ้าไงก็คอมเมนต์มาใหม่นะครับเด้อมาเห็นเลขตรงไหน นี่บอก710บอก เลขตรงไหนนะครับเมื่อวาน งูเห็นพร้อมกัน3ตัวเลยครับ ออกมา ย้ำตัวเลขตัวไหนนี่ยังไงนะ ยังไม่มั่นใจนะเห็นเลขตรงไหนครับที่ว่าเป็นตัวเลขเนาะ เห็นตัวไหนเอ่ย ก็ทักมาบอกกันหน่อยนะครับเด้อว่าเห็นเป็นเลขตัวไหน อ่ะส่วนน้อง ทารานะครับบอกเลขออกนะครับ ตัวที่จับได้คือ72นะครับ72ถามว่าออกไหมบอกว่าออกครับเอ้า มีความมั่นใจว่าเคยให้ โชคกับคุณพ่อคุณแม่มาหลายงวดติดแล้วนะครับสำหรับคุณแม่ก็ถูกเลขหลายงวดติดเหมือนกันอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ